อยากให้พูดถึงคอนเสิร์ตนี้ก่อน ชื่อคอนเสิร์ต
ชื่อยาวมาก
ใช่ใช่คอนเสิร์ตยาวมากเลยครับ
คือ ใครใครพร้อมที่
จะเอ่ยชื่อคอนเสิร์ตนี้บ้าง
ว้า น่าจะมีพี่ชัดฮะ
มาเลยพี่ชายพร้อมมากเลยเนี่ย
บอดี้สแลม Everybody Power Concert
ไม่มี F
ไม่ใช่มี ไม่มี everybody
Everybody ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วที่แบบ Body Slam Power of the B-Side ความฝันกับจักรวาล with the Orchestra ครับ
นี่
โอ้ยไม่หันไปอ่าน
หนึ่งลมหายใจพอดี
ทั้งทั้งที่เป็นคนคิดเองนะ แต่ว่ามันด้วยความแบบเราอยากอธิบายให้มันครบในชื่อเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่ต้องอธิบายแบบ
ค่ะ
ยืดยาวมันก็อาจจะชื่อยาวนิดนึงครับครับ
การกลับมาของ The B-Side Concert ครั้งนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงคะพี่
ก็อย่างที่เล่าบนเวทีเนาะก็เราผมทำมูลนิธิเก้าคนละเก้าแล้วก็หาทุนให้น้องๆทุกปี ปีที่แล้วเราก็จัด B-Side ครั้งแรกไปแล้ว ก็เลยคิดว่าเอออยากเอาปีเนี้ยอยากเอา B-Side ครั้งแรกที่เราเล่นแค่ ห้าร้อยคนต่อรอบเนี่ยเอามาขยายความมีหลายๆคนที่อยากจะดู B-Side แต่แบบเนื่องด้วยครั้งที่แล้วมันแค่มันน้อยใช่ขนาดเพิ่มจากสองรอบเป็นห้ารอบแล้วก็ยัง ก็ยังมีคนพลาดอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออ คอนเซปต์ B-Side ก็ยังคนก็อยากน่าจะอยาก มาดูอีกเราเองก็อยากเล่นเพลงที่ไม่ค่อยได้เล่นเพราะเราทัวร์ทั้งปีอย่างเงี้ยก็เล่นยาพิษซ้ำๆอะไรเงี้ยก็ก็เราก็อยากเล่นเพลงอื่นด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำ
อืม
B-Side อีกทีแล้วก็ขยายความให้มันใหญ่ขึ้นทั้งในเรื่องของดนตรีเรื่องของไซส์ของเอ่อ hall
ค่ะ
แล้วก็ไซส์ของคนดูที่จะมาครับ
เพิ่มเป็นสิบเท่าตัวเหมือนกัน
ใช่ครั้งครั้งที่แล้วห้าร้อยคนครั้งนี้ hall ที่ One Bangkok นี่ ห้าพัน ครับประมาณสิบ สิบ
ในความหมายของ B-Side ปีครั้งนู้นกับครั้งนี้เหมือนมันแตกต่างกันด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับคือครั้งที่แล้วเราเล่น B-Side เป็นเพลงที่แบบ
ความยากหาความยาก
หาฟังยากแล้วก็ฟังยากอย่างที่พี่ฟิกบอกก็คือเราเราไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็
แกะยาก
แกะยากเพราะบางบางบางเพลงที่เราเล่นครั้งที่แล้วคือเป็นแบบครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันแบบบางเพลงอัดเสียงเสร็จไปแล้วก็ ไม่ได้มีโอกาสได้เล่นบนเวทีจริงเลยก็แบบกลับไปฟังเพลงตัวเองผมเองก็ต้องกลับไปท่องเนื้อเพลงเก่าๆอะไรเงี้ยก็ ก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นเป็น เป็นเหมือนหนึ่งห้องซ้อมที่ดีของเราที่ได้กลับไปย้อนทวนเพลงตัวเองด้วย ก็แต่ครั้งเนี้ย มันก็จะมีเพลงที่เป็นแบบนั้นแหละเพลง B-Side ที่ทุกคนที่เราอยากจะเล่นอยากฟังเพลงที่หาฟังยากจริงๆแต่ว่าเราอยากเนื่องด้วยครั้งนี้เรามีออร์เคสตรา เราก็เลยอยากจะได้ยินเพลงที่ เป็นเพลง อย่างแสงสุดท้ายชีวิตยังคงสวยงามหรือยาพิษเนี่ย ถูกขยายความ หรือความฝันกับจักรวาลเองเนี่ยถูกขยายความเติมเสียงออร์เคสตราเข้าไปมีพี่ๆวงออร์เคสตราอีกหลายสิบชีวิตมาช่วยกันบรรเลงในเพลงเดียวกันเพลงฮิตที่ทุกคน ชอบมันอยู่แล้วแสงสุดท้ายยาพิษเนี่ย พามันเดินทางไปอีกที่หนึ่งผมว่าตรงเนี้ยมันมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะได้ยินแล้วก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับเรา
ทำไมถึงเลือกเอาวงดนตรีออร์เคสตราเข้ามาด้วยเป็นอีกหนึ่งพระเอกของงานเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมว่ามันเป็น เป็นสิ่งที่จะมาช่วยเติมเต็มเนาะในแง่ของของดนตรีอ่ะมัน คือเราทำคอนเสิร์ตกันมาแบบ ทั้ง ใหญ่เล็กกลางเล็กมากใหญ่มาก วิทนู่นวิทนี่ guest นู่น guest นี่อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราเคยทำออร์เคสตราทีหนึ่งเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว สิบกว่าปีประมาณสิบ
สิบครับแกนสแลม
สิบปีไหมพี่ประมาณ เกินสิบ
เป็นสิบเกินสิบ
เกินสิบไหม
พี่ว่าเกินสิบ
แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากเราอยากทำออร์เคสตราอีกเราคิดถึงมันแล้วก็แบบ จากครั้งนั้นเราก็มีอัลบั้มเพิ่มมาอีกสองสองสามอัลบั้มแล้วก็มีเพลงที่แบบ มัน ไม่รู้ใช้คำว่าควรค่าหรือเปล่านะแบบ น่าจะถูกเติมเต็มกับออร์เคสตราแบบมันน่าสนใจอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเอองั้นเอาคอนเซปต์ออร์เคสตรากลับมาทำอีกทีน่าจะ น่าจะดี
ได้
ในคอนเสิร์ตนี้นอกจากออร์เคสตราแล้ว guest รับเชิญก็ค่อนข้างแปลกใหม่เหมือนกัน
ใช่หลายคนแบบเอ๊ะยังไง
ใช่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 
น้องอีฟแน่นอนนี่พี่ชายเป็นคน request นะคะ
เคมีนี้มายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ให้ให้พี่ชัดเล่าให้ฟัง
อ๋อเปล่าครับไม่ได้ request
พี่พี่ชัดเลือกเหรอคะยังไงคะ
ใช่ไหมคะ
อ่าทางทีมงานครับทีมงานทีมงานเลือก
อ่าหลายคนอยากสงสัยว่าทำไมถึงเป็นน้องอีฟ
กับแบบอีฟเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงๆเราอยากได้ความ สดชื่น
เออ
อ่า
สดชื่นสดชื่นสดใสแล้วก็แบบ
แหม
เรา คือเราเลือกเลือกที่จะบอกไปเลยเพราะว่าเราอยากให้แบบมันมัน มัน ไม่ต้องไปแบบเซอร์ไพรส์หรืออะไรเงี้ยแล้วเราเองก็แบบรู้สึกว่าแบบ คือคือทุกคนได้ยินหรือเราเองอ่ะพอประกาศชื่อ guest ไปเขาก็จะเดาว่าแบบเป็นเพลงนู้นเพลงนี้มันจะต้องออกแบบนี้นะ ผิดหมดเลยฮะคือแบบมันจะเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งที่ที่ทุกคนจะต้องแบบตื่นเต้นกับมันได้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออประกาศไปเรียกความสดชื่นให้กับทุกคนรวมถึงตัววงด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปเจอตรงนั้นก็ว้าวเพิ่มขึ้นอีกอะไรเงี้ยครับ
โทนโทนดนตรีโทนสีคอนเสิร์ตมันจะเปลี่ยนไหม
ครับ
เปลี่ยนแน่ๆครับ เพราะว่าเท่าที่ฟังอาจารย์ณรงค์ทำ demo มาให้พวกเราอ่ะ คือมันเป็นออร์เคสตราที่มันถูกเขียนโน้ตใหม่หมดเลย แม้กระทั่งเพลงที่มีออร์เคสตราเดิมอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
ก็ไม่ได้ใช้โน้ตเก่า ใช้โน้ตใหม่หมดเลย แล้วเป็นคอนเซ็ปต์ที่ตูนบอกก็คือเนี่ย ความฝันกับจักรวาลก็คืออาจารย์ณรงค์เขาตั้งใจที่จะเขียนเพื่อพาวงบอดี้สแลมไปสู่อีกจักรวาลหนึ่ง มันก็จะเป็นโน้ตที่แตกต่างกันทุกเพลง แตกต่างจากเดิม แล้วก็เป็นเขียนขึ้นใหม่ด้วย เพลงไหนที่มันไม่มีก็ถูกเขียนขึ้นใหม่ในแบบความฝันกับจักรวาล ซึ่งมันทะลุมิติมากครับ
ครับแต่ขออ่ะ
ซึ่งแล้วในส่วน
โทษ
พี่บอมก่อน
ขออนุญาตเสริมนิดนึงครับก็บางคนอาจจะคิดว่าแบบออเคสตราเป็นเรื่องที่ เกินไกลเรื่องฟังยากใช่ไหมครับแต่ว่าแต่ว่าเนี้ยเราสามารถสนุกผมคิดเท่าเท่าที่ได้ฟังมานะครับได้ที่ได้ฟังที่อาจารย์ณรงค์เขียนมา
ฟังยาก
มันสนุกแล้วก็มีความหวือหวาแล้วก็มีความผมว่ามันมีเสน่ห์มากนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดไม่ได้ฟังยากอย่างที่ทุกคนคิดครับเราเราสามารถสนุกไปกับ sound ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตได้เลยครับ
sound ที่ทางออเคสตราทำมาคือเปลี่ยน sound ของบอดี้สแลม ในเพลงต่าง
ผมว่าเปลี่ยน mood บ้างนิดหน่อยแต่ว่าแต่ว่าในความเป็นบอดี้สแลมเราก็เราก็ยัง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 อยู่ครับคือเหมือนแล้วก็เราเดินเราเรามาข้างๆกัน
อ่า
ๆอืม
วงออเคสตราจะไม่ใช่แค่วง support
อืม
นึกออกไหมครับจะไม่แค่จะไม่แค่ไม่ใช่แค่ support พวกเราแล้วแต่เพื่อไปพร้อมๆกันกับเราเป็นโชว์ด้วยกันโชว์หนึ่งเลยครับ
อย่าง list เพลงก็คือสามสิบกว่าเพลงแล้ว
ใช่ฮะณณตอนนี้สามสิบกว่าแล้วครับไม่รู้จะตัดออกยังไงแล้ว
ที่บอกไว้ ตัดหรือเพิ่มคะ
มันน่าจะมีแต่เพิ่มนะตัดตัดไม่ลงจริงนะแบบตัดไม่ลงตัดยังไงให้เพิ่มขึ้นจริงๆครับใช่นั่งตัดยิ่งเพิ่มครับ
ตัดยังไงให้เพิ่มขึ้น อย่างนี้เราต้องยิ่งฟิตต้องอะไรมากขึ้นไหมคะทั้งอ่ะทั้ง ดนตรีด้วยเสียงร้องด้วยอย่างเงี้ยสามรอบเลยนะคะพี่
ก็ถ้าถ้าสมมติผมแชร์ส่วนตัวนะในร้องนะครั้งที่แล้ว B-Side ห้ารอบ รอบละประมาณยี่สิบเก้า
อ่า
สามสิบเพลงก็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 รอด
อ่า
ผมคิดว่าโอเคครั้งนี้
ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว
ครั้งนี้ผ่านมาแล้วแล้วนั้นตรงนั้นห้าวันติดเลยผมก็เลยคิดว่าเออครั้งนี้สามวันแล้วก็สามสิบนิดๆก็น่าจะรอดอะไรเงี้ยแต่พี่แต่พี่พี่คนอื่น
อ่า อ่า
นี่นี่นี่พี่ยอดพี่ยอดนี่นี่ดูโอ้โหฟิต
ไม่แน่ใจแต่พี่คนอื่นไม่แน่ใจ ไม่ได้เช็คไม่ได้เช็ค
ไม่
กล้าม
ฟิต
ไม่ก็เตรียมพร้อมครับพร้อม
กล้ามกล้าม อ่า
ไม่ไม่นอกจากเรื่องดนตรีแล้วเรามันเป็นเรื่องสิ่งสำคัญมากคือสุขภาพของพวกเราแล้วด้วยเรื่องอายุที่มันเพิ่มขึ้น
อ่า
ใช่แต่ผมมั่นใจว่าพวกเราตอนนี้
ฟิตมากใช่ไหมคะ
สดมากฟิตมากครับผม
พรุ่งนี้ก็ขึ้นได้เลย
ก็
ขอซ้อมนิดหนึ่งก่อน
แป๊บนึงครับผม
พี่ชัดล่ะคะ
ครับ
ฟิตไหมคะ
ครับฟิตครับฟิตครับ
เอ้ย
เพิ่งแต่งงานก็จะฟิตเป็นพิเศษ
อ่า ฟิตเป็นพิเศษ
ฟิตผมการันตี ฟิตแน่ๆ
ครับผม
ว่า คอนเสิร์ตวันนี้ยังไปมีการไปเป็นรายได้ที่จะช่วยแบบอะไรยังไงด้วย
อ่าครับก้าวเพื่อน้องปีที่ห้าครับคืออย่างที่บอกเราทำมาสี่ปีแล้วเราก็ช่วยน้องๆส่งน้องๆเรียนได้สองร้อยกว่าคนก็ปีนี้ก็ จะส่งเป็นปีที่ห้าก้าวเพื่อน้องปีที่ห้าก็เราทำกิจกรรมหนึ่งไปแล้วก็คือวิ่งที่อยุธยา
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เค ก็แล้วก็อันนี้จะเป็นกิจกรรมของสุดท้ายของปีของมูลนิธิที่จะรวบรวมเงินทุกบาทจากจาก การขายตั๋วครั้งนี้ส่งต่อให้น้องด้วยก็เดี๋ยวมาสรุปยอดกันว่าจะ โซเอาไหมจะได้น้องกี่คนในปีนี้ที่เราจะช่วยได้
แต่ความตั้งใจความตั้งใจของตูนจะมีน้องที่ได้รับประมาณกี่
ก็เยอะที่สุดเท่าที่คืออย่างที่อย่างที่เราบอกกันบนเวทีคือน้องคนหนึ่งเนี่ยเราใช้เงินก็สองสองแสนกว่าอะไรเงี้ยต่อสามปีอะไรเงี้ยก็ พยายามที่จะทำแบบเนี้ยให้ได้ทุกๆปีแล้วก็เอ่อทำกิจกรรมที่คิดว่าน่าจะ ก่อให้เกิดปลายทางที่มันมีประสิทธิภาพเนี่ยช่วยน้องได้เยอะที่สุดเนี่ยก็ ถ้าตราบใดที่ยังมีแรงก็อยากทำทุกปีครับครับปีหนึ่งอาจจะมากบ้างน้อยบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ครั้งนี้ก็เป็น B-Side ที่ผมคิดว่าก็น่าจะได้น้องๆเยอะพอสมควรครับ คิดว่าและหวังว่าและหวังว่า
แฟนๆสงสัยว่าถ้าสามรอบโซเอาจะมีเพิ่มไหม
เมื่อกี้ก็ยังถามบนเวทีอยู่ ก็เลยหันมองพี่ยอดครับถ้าพี่ยอดไหวผมก็ไหว
พี่ยอดแต่เมื่อคราวที่แล้วห้ารอบ
อ่า
นี่แค่สามรอบชิว
ก็ถ้าเพื่อนไหวผมก็ไหวครับ
เพื่อนเพื่อนพี่นี่คืออะไร เพื่อนเพื่อน ก็ก็ ใจก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าสามรอบจะโซเอาหรือเปล่าก็ถ้าโซเอาก็เดี๋ยวเราลองมา ลองมาคุยกันฮะอะไรนะ
เปล่าค่ะบอกว่าสักหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์โซเอาแล้วฮะก็ก็ก็ดีครับได้หมดเลย
เพราะว่าเรา
ครับคือ
ซ้อมกัน เราซ้อมกันมาแล้วครับ ใช่ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าวันที่สองเป็นยังไง
อ่า
ครับครับ
ก็ให้ฝากฝากค่ะสักนิดนึงว่าเดี๋ยวจะขายบัตรละแล้ว
เรื่องฝากเรื่องรายละเอียดต้องถามนี่พ่อใหญ่ครับ
อุ้ย อ่ะรายละเอียดนี่คนนี้เลยครับแม่นมากครับ
ทำไมเขาโยนกันเก่งทำไมเขาโยนกันเก่งจังเลย
อ่ะพี่โอม
อ่ะจองบัตรได้วันที่สองนะครับสองมีนาคมนะครับก็ฝากไปด้วยครับผมแล้วก็
รีบ
ช่องทางไหนบ้างครับ
อ่าทาง All Ticket นะครับ
ตั้งแต่
เซเว่นหรือเซเว่นอีเลเว่น
สิบโมงเช้า
สิบโมงเช้าเป็นต้นไป
สิบโมงเช้าครับ
แล้วก็รอบการแสดงวันที่ สี่ ห้า หก เมษายนนะครับ
บัตรราคาเริ่มต้นตั้งแต่
สองพันห้าร้อย ไปจนถึง หกพันห้าร้อย นะครับ
เมื่อกี้อยากขอเสริมนิดนึงบัตร หกพันห้าร้อย ที่เป็น วี วี ไอ พีคือที่ที่เล่าบนบนเวทีอะก็คือจะมีสิทธิ์ได้นอกจากได้ของที่ระลึกหลาย
อ่า
ๆ อย่างแล้วก็จะได้เข้ามาดู sound check
ชม sound check
ด้วยก็คือบอดี้สแลมเนี่ยไม่เคยเปิดเผยตัวเองมาก่อนที่จะโชว์มาก่อน
ใช่
ระบบใช่ใช่ใช่ระบบเราแบบครับเราก็คิดว่า ผมผมว่าน่าจะมีคนที่อยากดูว่าเราทำอะไรกันแบบก่อนเวขึ้นเวทีบ้างพี่
ใช่ใช่ใช่
พี่ชัดซ้อมยังไง พี่ปิ๊ด setting ยังไง พี่ยอดอะไรยังไง พี่โอมยังไง ผมว่า ก็ก็เป็นครั้งแรกที่เราทำแบบนี้ด้วย แล้วก็คือบัตร หกพันห้าร้อยเนี่ยก็จะมีประมาณพันกว่าใบ ทุกคนทุกคนก็จะได้สิทธิ์นี้เดียวกันหมดเลย ก็จะได้เข้ามาดู sound check ก่อน ด้วยครับ
มีแค่จำนวนพันกว่าใบเท่านั้น
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่
พิเศษมาก
ว่า มีเวลาเราเช็คยังไง
แล้วส่วนไหนเกาหลีเขาจะแบบว่าโชว์กล้ามกันมา
เขาทำยังไงบ้างฮะ
โชว์กล้าม
เดี๋ยวต้องไปเรียนรู้ก่อนเดี๋ยวต้องไปเรียนรู้ก่อนนี่โชว์กล้ามของคนนี้
อย่าแต่ง
ไม่แต่งเต็มใช่ไหมครับ
หน้าสดหน้าสด
นี่ก็สดแล้วนะ มันมีสดกว่านี้อีกเหรอ
ไม่มีสดกว่านี้ไหม
ไม่สดไม่มันจะไม่น่าดูสิฮะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณ ครับ
เวลามากขอบคุณมาก